เธอจะล้มและแพ้บ่อยแต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อยคอยบอกตัวเองไม่มีอะไรได้มาง่ายได้จงอย่ามัวท้อให้เอาใหม่เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนให้ช่างมันจงแข่งฝันทนเธอจะมีวันที่ฝันกลายเป็นจริง
สวัสดีครับ อยู่ผมเบนเนเวอร์สตรีนนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Bully กันนะครับ ดูเลย เกมที่เหมือนสะท้อนอะไรด้านมืดของโรงเรียนนะครับ เหมือนคุณไม่อยู่คนเดียว คุณมีเพื่อนอ่ะ แบบเป็นนักเลงอะไรพวกเนี้ย ก็ต้องเข้าใจเขา ถ่ายรูปก่อนแชะขาวดำ เย่ต่อไปก็ต้องไปเรียนนะครับ วิชาแมทหรือคณิตศาสตร์ เข้าเรียนครับ ต้องรีบซะแล้ว คือต้องใช้สมองนะ50อาจจะเป็น นี่ผมจะ สมอแมลงไอ้สัตว์ <laughs> เย่บิ๊ก น่าจะเป็นดาวเสาร์ นี่น่าจะเป็นนี่นะ8 3 11 1 2 0.5 สโลสโลไอสัตว์ลิงเนี่ย120 นี่ <laughs> มั่วไอสัตว์ นอ เนี่ย เอ้า สัตว์เอ้ยพลาดได้ไงวะ 75 35 เอ้า โอ้โหอีกแล้วน่าจะเป็น17อ้าว11เอ้าพลาดได้ไงวะ เนี่ยรถเนี่ย 0.5 1/2 ชนะละ ออก บรรลุ เย่ ได้ชุดครับ เฮ้ยหวัดดีพวก จะเอาไหม เอาไหม อาจารย์ครับ มันแกล้งผม ดูอาจารย์ดูนะ ดูนะ ก็มาสิ มาสิ อาจารย์ครับ มันจะแกล้งผมดูนะ อาจารย์ครับ เฮ้ย เอ้า อะไรล่ะ เอาไหม อาจารย์ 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 อาจารย์ดูนี่ อาจารย์จับมันดิ อย่าให้มันหนีนะ หนีผมเครื่องอ่ะ ใครรับไป เดี๋ยวเรียกอาจารย์ให้มาเดินดุดกล้วยก่อน เรียกไม่ได้ เฮ้ยสวัสดีพวก ใครมาขอให้ทำภารกิจครับ มันให้ทำอะไร ให้ไปส่งอีกแล้วเลื่อนไปก็ได้ คิดได้เนาะ เรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ น่ะ กูไม่ไปส่งหรอก กูไม่ไปส่งมึง กูจะเก็บมึง Yeah headshot ผมเปล่ายิงนะ หนังติ๊กมันยิง อย่ามา กูไม่ชอบทำภารกิจ จะแดกกล้วย แดกแอปเปิ้ล เอาแอปเปิ้ลไปกิน เอาแดกแอปเปิ้ลอีกแล้ว อยากกินแอปเปิ้ลวะ จับยัดปาก อยากกินแอปเปิ้ลวะ อยากกินแอปเปิ้ลไหม อยากกินแอปเปิ้ลไหม เอ้าเด็กหาย หรือว่าเด็กนั่นจะเป็นวิญญาณก็เป็นได้ ทุย ต้องขู่มันก่อน นี่ไง เอากูเปล่านะ เฮ้ยอะไรเนี่ย มึงใครเนี่ย ใคร อาจารย์ก็ไม่เชิง เฮ้อปลาแม่งปลา เฮ้ยแอปเปิลของข้า โอ้ยแหลกเลยอะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก ต้องวิ่งออกจากจุดนั้น หรือว่าที่แหลกมันอาจจะมีมวลพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้ รีบไปทำภารกิจนะครับ คือถ้าเกิดใครดูจากคลิปรถจักรยานก็มาดูจากคลิปนี้แล้วคุณจะบรรลุครับว่ารถจักรยานมันแตกต่างกันแค่ไหนครับ ก็ นี่จ้างไอ้อ้วนไปกระทืบดีกว่า ไอ้อ้วน กูมีตังบาทนึงอ่ะ มากระทืบเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ มีคนที่กูหมั่นไส้คือไอ้นี่แหละ ไอ้อ้วนนี่แหละมันล็อกเรียนมึงอ่ะ จัดการดิอ้วน นี่ วิ่งหนีไป ไปจัดการ จัดการอ้วน นี่ เอื้อ บาชิต้าบอม โน่ อ้อ ไม่เอาแล้ว น่ากลัวเกิน ทำภารกิจก่อน หม้อหญิงก่อน เดี๋ยว อุ้ยแม่งกระโดดไม่สูงแบบคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วคุณก็เห็นนะครับ ว่ามันสามารถตีลังกาได้ตั้งรอบนึงเนี่ย รอบนึงเลยนะ นี่อะไรเนี่ย <laughs> กระโดดยังไม่ขึ้นเลย อ้าว ไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า <laughs> สัตว์เลย ขับต่อครับ นี่แหละ ภารกิจหม้อหญิง ก็หม้อคนนี้ครับ ไม่มีอะไรให้ครับ ดอกไม้ช่อละบาท คือต้องรีบทำเวลาด้วยครับ ภารกิจนี้ นี่ รวดเร็วทันใจ จ่ายตังค์บาทนึง เอามา เข้าทางออกก็ได้วะ เย่ สัตว์บรรลุ คือเราต้องไปหาตังค์10คูปองนะครับ คือในนี้มันจะเอาคูปองไปแลกของได้ แต่ตอนนี้ผมเล่นในเพย์ทูผมเนี่ยเล่นไอ้เนี่ยแหละ กดยิกอะยิกจนนิ้วเมื่อยมืออะจะเอารถมอไซค์อะ จะเอาให้ได้อะ สกูตเตอร์อะ จะเอาสกูตเตอร์ให้ได้อะ แต่อันนี้มันไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่ครับ แต่ก่อนให้กด X ยิกยิกอะ โอ้โห เห็นแล้วเศร้าใจ โอ้ยมันเบาไป ได้หนึ่ง อะไรอยู่วะ แม่ค้าครับ นี่ง้างดิง้างให้สุด อย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยว ผมอุตส่าห์ยิก ต้องสำเร็จ จิมมี่เอ้ย คิดได้เนาะ ว่าเรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ เร็วๆมันเปลืองรู้ไหมล่ะ กูเมื่อยนิ้วหมดแล้ว ฟาดแบบนี้ ทะลุออกเลย ก็พอดีแล้วครับ ไปซื้อของเซอร์ไพรส์มัน วิ่งหนี เราก็ต้องซื้อตุ๊กตาหมีซึ่งมัน ตัวใหญ่ น่ากอดเล่น บอกว่าตุ๊กตาตัวนั้นใช่สำหรับฉัน แล้วเราก็หม้อได้แล้วครับ เสร็จเป็นหนึ่งลาย แค่ซื้อตุ๊กตาหมี แล้ว <laughs> ไม่มีตังค์สักบาท จะเอาไหมล่ะ เฮ้ย เอามาสกรรมผม เฮ้ย ช่วยด้วย ไอเสื้อขาว เสื้อขาวจัดมัน เสื้อขาวเปิดดิ โอ้ดูดิมันจะใช้อะไรเนี่ย อุ้ย ถุยน้ำลายใส่หน้า จะมากเกินไปแล้วนะ โอ้ โดนคอมโบหรือโหดอีก เสื้อขาวนึกว่ามันจะเปิดนะเว้ย เปิดคนเดียวเลยเนี่ย อะไรล่ะ เอาไหมล่ะ อย่านึกว่าเจ๋ง นี่โดนสกัดขาไป หนีไป กระทืบมันพวก โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมกูเข้าไปไม่ได้วะ อ๋อ หรือ ไอ้เหี้ยนี่โหดว่ะ ต่อยคว่ำเลยอะ ไปดูดิ หมัดเดียวจอด <laughs> เก่งมากพวก ก็ เฮ้ย เมื่อเพื่อนช่วยเรา เราก็ต้องช่วยเพื่อนคืน มานี่ดิ อย่าไปหาเรื่องเขาเข้าใจเปล่า เราเป็นเพื่อนที่ดีของนายนะ เอาเข้าห้องน้ำดิ มีเรื่องเปล่า เอาปะล่ะ จะเอาไหมล่ะ ไปหาพวกก่อน หาพวกก่อน เฮ้ย อย่าเพิ่งหนี อันนั้นมันทางเข้า มันไม่ใช่ทางออก เฮ้ย ช่วยด้วย ตำรวจ ตำรวจ โอ้ย โดนถุยน้ำลายอีกแล้ว ตำรวจ ตำรวจ เอาจับผมมาไหม ไอ้สัตว์ ผมผิด กูผิดใช่ไหม วิ่งดิ วิ่ง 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 สวน สวน <laughs> เล่นวิ่งไล่จับอยู่ นี่ครับ ตำรวจ เตะ เอาตำรวจนู่น มันอยู่นู่น คนร้ายครับ อ้าวหาย หรือว่าที่ผมเห็นเมื่อกี้อาจจะเป็นกลุ่มพลังงานบางอย่าง หรือจะมีวิญญาณสิงอยู่ก็เป็นได้ ทุยไอสัตว์ มีคนมาขออีกแล้วให้ทำอะไร ชอบเลยว่ายน้ำตอนกลางคืน คือมันทำให้แบบ มันน่าจะให้ไปหาเสื้ออะไรของมันไม่รู้นะครับ ตำรวจมองไม่เห็นแล้ว กระโดดลงน้ำว่ายครับว่ายด้วยความเร็วสูง เยี่ยมทันปะวะเนี่ย โอ้ต้องให้ไปหาของในน้ำมึงคิดได้ไงเนี่ย ถ้าเกิดกูจมน้ำตายขึ้นมาจะว่ายังไง เฮ้ยต้องทำเวลา เขาคือนักว่ายน้ำที่เก่งที่สุดในย่านนี้เอา หยุดทำไมอ่ะ ได้เสื้อแล้วปลดล็อกแล้ว เขาไปนอนก่อน พรุ่งนี้ที่สดใส รอเราอยู่นะ เยี่ยม ก็ ตอนแรกเนี่ยผมบอกว่าเป็นโรงเรียนเกรียนเถื่อนแล้วดูหัวมันไม่เกรียน ทำได้ยังไงผมก็ต้องเลยต้องปรับให้มันเกรียนก่อน เนี่ยแหละดู หัวดูหัว ดูเกรียนยังครับ และแค่นี้ก็เป็นเกรียนละเกรียนเถื่อน เวลากูคือจิมมี่บอยนักเรียนเกรียนเถื่อน ผักเลยครับเฮ้ยใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็น ไม่ให้ตังค์หรอกไป ไข่ส้นตีนเลย นี่ต่อไปเราก็ต้องเอารถจักรยานคันนี้ โอ้โหเร็วมาก เฮ้ย เฮ้ยเกือบ คิว อะไรอะรถจักรยานมันปั่นไปเองเนี่ยผมบังคับไม่ได้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้ตำรวจ จรวด ใจเย็นจรวดเย่กูหลุดเย่อะไรไอ้ขับแข่งแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนสกูตเตอร์กูก็เฟี้ยวได้กูรีบไปเรียนหนังสือเข้าใจบ้างวะ ก็เข้าใจกูบ้างอะไรบ้าง ไปเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ตำรวจ เมื่อกี้ขับรถแรงไปหน่อย เฮ้ยก็มันอดใจไม่ไหวจริงๆนี่ เข้าไปเรียน ก็ไม่ยากกดตามมัน กดเสร็จคุณก็ได้ของ แค่นี้เอง ก็แค่นี้ไม่มีอะไรก็พลาดได้3ครั้ง แต่มันก็จะยากเรื่อยเรื่อยๆครับ มันมีคลิก แล้วมันอาจจะถี่ก็ได้แบบคุณตาลายอย่างเงี้ย คุณอาจจะเห็นคลิกซ้ายเป็นคลิกขวา หรือ คลิกขวาเป็นคลิกซ้ายก็เป็นได้ ดูแล้วแม่งตาลายยิ่งหาย Mission Complete เราก็ได้นี่ครับ ผงคัน ของแท้ของดี ต้องมีไอ้เหยินชักว่าว ต้องมี นี่ครับ มีรูปคนชักว่าวอยู่เห็นไหมครับ โคตรเหมือนอะ ทำภารกิจอะไรดี ไม่ทำดีกว่า รอเรียนอีกสักชั่วโมงเราเป็นเด็กเรียนนะครับ เก่งมาก ไหนไอ้ยักษ์ โอ้โห ยักษ์เจอกันอีกแล้วนะ กูอยากเห็นบาชิสตาบอมอ่ะ อีกได้ปะ เมื่อกี้กูไปเก็บเสื้อที่ตกน้ำให้เขาอะ เอาไหมล่ะ นี่ ผมเก่งครับ เก่ง รู้จักว่าเอา วันนี้เดี๋ยวผมจะพาลุย คือถ้าทำพวกเดียวกับมัน มันก็ไม่นี่นะครับ มันก็จะไม่ทำ ผมเลยไปหาพวกที่มันเก่งๆหน่อย นี่ครับ เลยไปหาพวกนักมวยให้อ้วนบูครับ น้องอ้วนสายบู จะเอาไหมล่ะ จะเอาไหมล่ะ เอากล้วยมานี่ จัดการมัน พี่ยักษ์ บาชิสตาบอม เย้ โอ้ครึ่งหลอด FU ด้วย FU ด้วย อยา นู่น พี่อ้วนนู่น บอกแล้วอย่ามาซ่าฉันอีก จำไว้แล้วกัน เอาอาจารย์ซ่า จะเอาปะล่ะ ต่อไปเรียนวิชาอังกฤษ คือวิชานี้ก็ไม่รู้หรอกครับ ผมจดโพยไว้เรียบร้อย เดี๋ยวขอหาโพยเถอะ เจอละ <laughs> คือวิชานี้มันใช้สมองก็ไม่รู้จริงๆนะครับ ก็ขอโทษด้วยแล้วนะ พี่ยักษ์ผมจะเรียนแล้ว ผมเห็นบาชิสตาบอมแล้วเมื่อกี้มันแรงมากเลย คือมันจะให้หาคำศัพท์มานะครับ คือมันให้ตัวอักษรมาแล้ว ให้พิมพ์ยังไงก็ได้ให้มีความหมายอะครับ ก็ไม่ยาก แต่ผมไม่มีสมองแค่นี้เอง เอาผิด no ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยว E O M เอ้า ไม่ใช่เหรอ เย่คำหนึ่งแล้ว อุ้ย โล ใช่ โล มิวไง เออ เมล ใช่ปะวะ เอ้า ไม่ใช่ อ๋อ เมลโล ว้า บรรลุเลยล่ะ โมลี่ เวล เออ เอ้า เวลใช้ไม่ได้ เฮ้ย ไม่ใช่ มันต้องเป็นเวล ไม่ใช่เมล เมลไม่เขียนอย่างนี้ ก็จบแค่นี้แหละ เยี่ยม กูเก่งแล้ว คือเราจะได้ความสามารถในการเกลี้ยกล่อมและขอโทษ พี่ยักษ์อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ พี่ยักษ์ อย่าใช้บาจิตาบอบนะครับ จะแกล้งผมทำไมครับ จะฟ้องอาจารย์ ผมจะฟ้องอาจารย์ ผมจะฟ้องอาจารย์ ผมจำไว้นะ ผมจะฟ้องอาจารย์อ่ะ ไปดูเสื้อหน่อยดิ ตอนนี้ผมมีเสื้ออะไรบ้าง ไปดูเด็กต่อยกันกัน โอ้โห ปอดนี่หว่า เฮ้ย ดึงโชว์เลย ดึงเกงใน เฮ้ย อะไรอ่ะ อีมันจะมากเกินไปแล้ว โอ้อาจารย์เอ้ย คิดได้เนาะ เพราะเรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ คนอย่างอาจารย์อ่ะ ผมเลี้ยง KFC ก็บุญหัวแล้วนะ <laughs> เอาแม่งปนกันทั้งสองเรื่องเลย <laughs> คือผมก็จะไปดูเสื้อมีเสื้ออะไรเท่ๆบ้างอยากใส่เสื้อเท่ๆแล้ว อยากใส่เสื้อสถาบัน บอย จิมมี่บอย คือหัวเกียร์แล้วไม่ต้องแล้ว เสื้อกล้าม ไม่เท่เลย เนี่ยแหละเท่สุด คุณจะเห็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ต่อเมื่อมันอยู่ห่างจากตัวของคุณ <laughs> ไม่เอาครับ ไม่ดราม่าครับ กูเล่น Game เกรียนๆอยู่ กูจะไม่ดราม่าเป็นอันขาดเลยนะ คือไปทำภารกิจดีกว่าครับ เฮ้ย พี่ยักษ์อีกแล้ว ไม่เอาละ กูเห็นบาชิต้าบอมจนเบื่อละ อยากเห็น World of Jericho บ้าง นี่ครับ คือรถจากช็อปหนึ่งที่เราไปทำมา ดูดีใช่ไหมล่ะ แต่อื่นมากๆ แต่ก็กระโดดพอใช้ได้ นี่ กระโดดโชว์ครับ ช่วงจิมมี่บอยโชว์เส้น เป็นไง มันเป็นเด็กมหัศจรรย์จริงๆ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันชื่อ Bully นะครับ ตอนเล่นเด็กๆ แต่ไม่ใช่ครับ ชื่อของมันก็คือจิมมี่บอยนี่เอง <laughs> โอ้ยเสียหน้า เอ้ยอย่ามายุ่งกับกู กูไม่ไปโรงพยาบาลแน่นอน ทำภารกิจดีกว่า The Egg E Egg Egg เยี่ยม แต่ก่อนจะทำภารกิจนี้ได้เราต้องไอ้นี่ก่อนนะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เป็นแบบเหมือนพวกมันก่อนนะครับ เหมือนพวกเนี้ย แต่มันเกไปไม่อยากเปลี่ยนก็ จัดการคนเฝ้าหน้าประตู ดูหน้าด้วย ไม่มีความสุข ก็หลับไปดิ แค่นี้แหละ อย่ามายุ่งครับ กูเข้ามาได้แล้ว เอาโห กูไม่แต่งอ่ะ กูไม่แต่งอ่ะ ไม่แต่ง กูไม่แต่ง จะทำไม กูไม่แต่ง กูไม่แต่ง เฮ้ย ขอโทษ ขอโทษ ก็กูไม่แต่งอ่ะ กูไม่อยากแต่งอ่ะ อย่าลุมดิ โอ้ ตัวตัวก้าว กูไม่อยากแต่งอ่ะ เรื่องเลือด 75% เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากๆ ไม่ต้องการนะผมยังไม่ต้องการเลือดตอนนี้ ก็เรียนอีกวิชาหนึ่งตอนบ่าย อะไร ล็อกเกอร์นี้มีอะไร นี่ดู เปิดได้ด้วย เอ้า เมื่อกี้มึงเอาอะไรไปเก็บอะ สัตว์เป็นพวกเดียวกันนะเฮ้ย อย่าต่อยกัน อย่าต่อยกัน เด็กเนิร์ดเหมือนกันอะ เอ้า เวยปอด มาดิ อาจารย์ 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 อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ ดูนี่ครับ มันจะต่อยผม มันจะทำลายร่างกายผม และอะไรล่ะ เอามา เอามา เอามาไปไกลๆ นี่ไอ้อ้วนนะ แค่ขู่ฉี่ก็ล่าแล้ว ไปไป กูให้โอกาสมึง ปาสิ ถ้าคิดว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน นายชกแล้ว มันจะมากเกินไปแล้ว กูสาห์พูดได้ซึ้ง มึงไม่เข้าใจบ้างเลยเหรอ เป็นวิชาอะไรอีกวะเนี่ย ข้างนอกด้วยพละ เป็นวิชาที่ผมชอบวิชาหนึ่งเลยครับ ไม่ว่าจะ เป็นวิชาอะไรผม แต่ตอนเด็กๆนะครับ ผมชอบวิชาพละกับวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่รู้เป็นไร มันติดแล้วอะ <laughs> วิชาคอมนี่ก็ไม่มีอะไร แต่ก่อนบ้านไม่มีคอมไง บ้านจน ก็อาศัยเล่นคอมที่โรงเรียน ก็สนุกมากเลย ตอนนั้นมีเว็บหลักๆคือ Google พิมพ์เข้าไปเขียนว่า Game แค่นี้แหละ <laughs> ก็หา Game เล่นกับเพื่อน <laughs> เป็นอะไรที่สนุกมาก อยากรื้อฟื้นความทรงจำเหล่านั้นเหลือเกิน พูดแล้วซึ้ง <laughs> กูซึ้งคนเดียว เยี่ยม ได้เวลาเข้าเรียนแล้ว ผมเป็นเด็กดีของอาจารย์เสมอครับ เยี่ยม มาสิอ้วนน้อย จับ สเปคบาร์ ให้ทำอะไร spacebar มีแต่ ใจเย็น ใจเย็น นี่โดนตอก